นายก้องเกียรติอินทรีย์สังวรเสี่ยหนุ่มเจ้าของกิจการการเกษตรบ่อทองพืชไร่ตำบลบ้านมางอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาพร้อมกับสาวกแฟนคลับทีมลิเวอร์พูลสโมสรฟุตบอลดังบนเกาะอังกฤษในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนก็ร่วมขบวนแห่ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลซึ่งคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้สำเร็จหลังจากรอคอยมานานถึง 30 ปี ได้มีการนำรถบรรทุกพ่วง 3 คันซึ่งทุ่มงบกว่า 10 ล้านบาทมาเพ้นสีเป็นสัญลักษณ์ของทีมลิเวอร์พูลโดยแห่ไปรอบตัวเมืองพะเยาซึ่งมีสาวกลิเวอร์พูลต่างพากันต้อนรับและร่วมฉลองแชมป์ในครั้งนี้กันอย่างคึกคักไปทั่วบริเวณถนนในพื้นที่ตัวเมืองพะเยาโดยบรรยากาศขบวนแห่ฉลองแชมป์ในครั้งนี้ได้ตั้งขบวนเริ่มต้นภายในปั๊มน้ำมันเอสโซบ้านแม่ต่ำเมืองชุมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาจากนั้นเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าเข้าสู่รอบตัวเมืองพะเยาเพื่อให้บรรดาสาวกของทีมลิเวอร์พูลและบุคคลทั่วไปได้ร่วมชมขบวนแห่โดยมีการเปิดเพลงเชียร์ทีมลิเวอร์พูลพร้อมกับโบกธงชูป้ายสัญลักษณ์ของทีมลิเวอร์พูลและถ้วยรางวัลแชมป์สร้างความคึกคักไปทั่วตัวเมืองพะเยา ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน ช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลเข้าพรรษา มีนักท่องเที่ยวแห่เข้าจังหวัดนครนายกเป็นจำนวนมากพร้อมกับแวะเที่ยวชมสะพานทุ่งนาน้อยตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกซึ่งคุณโสภาคุณประทีปกลางกองพร้อมกับลูกๆได้เปิดแลนด์มาร์คในพื้นที่ของตนเองเพื่อทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของพื้นที่จังหวัดนครนายกซึ่งอยู่ติดกับเขาหล่นผจญภัยสาริกาซึ่งสะพานทุ่งนาน้อยมีบรรยากาศรายล้อมด้วยทุ่งนาภูเขาและทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้กับกรุงเทพมีโอโซนบริสุทธิ์และมีสะพานทุ่งนาน้อยเป็นสะพานไม้ไผ่ซึ่งมีความยาวกว่า 300 เมตรพาดผ่านทุ่งนาสีเขียวขจีมีภูเขาสูงโอบรอบอย่างสวยงามพร้อมมีมุมถ่ายภาพเก็บความประทับใจชมการสะสมของเก่าโบราณและสนุกกับการนั่งรถแทรกเตอร์ลากเลื่อนที่จะพาเที่ยวชมบรรยากาศภายในทุ่งนาน้อย และไฮไลท์ของทุ่งนาน้อยได้ประดิษฐ์รถบรรทุกลอยฟ้าแบบใช้เครื่องชักลอกเพื่อนำไปส่งอาหารให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักผ่อนในทุ่งนาน้อยอีกด้วย สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน ที่วัดป้าประสานอำไพวงศ์ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด นายชินกรแก่นคงนายอำเภอโพชัยประธานงานส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในโครงการอำเภอคุณธรรมทำบุญฟังธรรมทุกวันพระตลอดช่วงเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีนี้นอกจากนี้ยังมีงานทำบุญทอดผ้าป่ากองทุนเพื่อการศึกษาคณะสงฆ์อำเภอโพชัยโดยคณะสงฆ์อำเภอโพชัยร่วมกับข้าราชการทุกภาคส่วนในพื้นที่โดยภายในพิธีมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมในพิธีโดยนายชินกรแก่นคงนายอำเภอโพชัยประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวนำคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นประธานในพิธีถวายเครื่องปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ศาสนพิธีกรนำกล่าวคำถวายผ้าป่ากองทุนเพื่อการศึกษาคณะสงฆ์อำเภอโพชัยก่อนจะประกอบพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถศรีภัยทูลธรรมรายงาน ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์พร้อมรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลอีสานหน่วยกู้ภัยสว่างจันยาธรรมและใกล้เคียงไปช่วยกันระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านโดยในที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้บ้านปูนชั้นเดียวเลขที่173หมู่ที่11ตำบลอีสานอำเภอเมือง โดยมีรถดับเพลิงกว่า10คันระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมไหม้อย่างรุนแรงท่ามกลางชาวบ้านที่มาคอยให้กำลังใจเป็นจำนวนมากโดยมีชาวบ้านส่วนหนึ่งได้วิ่งไปขนข้าวของออกมาจากบ้านแต่นำออกมาได้เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นจากนั้นมีนางสาวชนาพัฒน์การทองอายุ33ปีลูกของเจ้าของบ้านซึ่งทำงานบุรุษไปรษณีย์ขับรถจักรยานยนต์มาถึงระหว่างไฟกำลังลุกไหม้และเมื่อเห็นนางเรียงข้าเหล่าลำอายุ83ปีผู้เป็นยายอยู่ในสภาพปลอดภัยจึงวิ่งเข้ามาโผกอดด้วยความดีใจที่ยายไม่เป็นอันตรายแต่เสียใจที่ข้าวของภายในบ้านได้เสียหายทั้งหมดท่ามกลางความเวทนาของชาวบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมากนางสาวชนาพัฒน์เล่าว่าวันนี้เป็นวันหยุดแต่ต้องไปส่งจดหมายที่ค้างไว้ให้เสร็จส่วนยายได้เดินทางไปทำบุญที่วัดในวันเข้าพรรษาหลังจากส่งจดหมายโซนนั้นเสร็จก็จะเข้าไปหากับข้าวให้ยายที่บ้านเนื่องจากอยู่คนเดียวเมื่อขับรถมาถึงก็พบว่าไฟไหม้เกือบวอดทั้งหลังแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพราะข้าวของภายในบ้านไม่เหลือเลยสักชิ้นเดียว ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรโดยตำรวจจะสอบสวนหาสาเหตุข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง วาทิตสันทุปีรายงาน ที่วัดบุรพาพิทยารามพระอารามหลวงนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลพร้อมด้วยนายอลงกรณ์แอกรัตน์นางสาวปานีนาคานาถรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจพุทธศาสนิกชนประชาชนร่วมพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาในรูปแบบชีวิตวิถี My New Normal มีการคัดกรองผู้เข้าร่วมงานทุกคนก่อนเข้าร่วมพิธีตามมาตรการของสาธารณสุขและต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างผู้ร่วมงานส่วนใหญ่แต่งกายด้วยชุดขาวหรือชุดไทยสุภาพโดยรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้จุดเทียนส่องธรรมพระมหาโกรชนันท์หรือพระอาจารย์โกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบุรพาพิทยารามพระอารามหลวงที่แสดงพระธรรมเทศนาหลังจากนั้นนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ถวายเทียนพรรษาแด่พระจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีก่อนที่คณะสงฆ์จะนำพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคำสอนอันเป็นหลักคำสอนสำคัญซึ่งเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา จรัญ บรรยงเสนา รายงาน